สวัสดีค่ะ วันนี้น้องๆอนุบาลทำอะไรกัน ไปดูกันเลย
กอเอ๋ยกอไก่ เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกพวกเราตื่นเช้ากันเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านหลังจากเสร็จกิจกรรมหน้าเสาธง เจ้าลูกเจี๊ยบน้อยทั้งหลายก็พากันเคลื่อนย้ายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ในตอนเช้าก่อนเข้าชั้นเรียนมีการต้อนรับเข้าห้องตามกติกา โดยการกอดปรบมือชนหมัดหรือให้หัวใจแก่กันและกัน จากนั้นก็เข้ามาพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กกัน มีการวาดภาพระบายสีคัดกอไก่กอกา หรือว่าจะเป็นกิจกรรมฉีกตัดปะ ตามความถนัดและความสมัครใจของแต่ละคนวันนี้น้องๆ อนุบาลมีความสุขกันมากๆเลย น้องๆ ได้ฝึกเรียนฝึกรู้ตามความถนัดและความสนใจของตัวเอง นักเรียนระดับอนุบาลไม่เน้นวิชาการแต่เน้นความสนุกสนานและความคิดสร้างสรรค์ บวกกับจินตนาการ จากนั้นพวกเขาก็จะมีความสุขและสนุกกับการเรียน มาสนุกกับพวกเรากันนะครับ โรงเรียนอนุบาลบ้านดอน รับรองทุกท่านจะมีความสุขและสนุกสนานไปกับเรา โรงเรียนบ้านดอนสรัตราชอุทิศ
เนเน่ทำอะไรเอ่ย บอกคุณครูสิครับ หนูกำลังฝึกซ้อมฉีกตัดปะใช่ไหม เพื่อเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมดูสิ มีใครบ้างเอ่ยนาทีนาทีชูมือหน่อยนาทีทำอะไรครับอ๋อนาทีทำพื้นหลังทำพื้นหลัง เอ้าคนนี้ คนนี้โอวันตีนหนูดินชูหน้าหน่อยกำลังตัดเลย ก็เป็นการพัฒนากล้ามนิ้วกล้ามเขาเรียกนะ กล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ให้มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นโดยการหนึ่งตัดฉีกตัดปะแล้วก็เขาเรียกว่าพัฒนาความคิดสร้างสรรค์อ้าวหนูเอาหนูโชว์ให้ดูสิลูกนี่นี่หนูเน่เน่ดูผลงานโชว์ผลงานให้ดูหน่อยโชว์สองมือจับสองมือเลยลูก <coughs> นี่คือผลงานของเนเน่กับและคณะนะครับ ชูนิ้วนิดนึง นี่ด้วยฝีมือของเนเน่เองนะครับ เป็นรูปวิว มียีราฟมีช้าง มีแกะ มีหมูด้วย ไหนเนเน่ลองทำหน้าหมูดูสิอดอด
หมูทำไง
เป็นฝีมือของนาทีเนเน่แล้วก็โอวันติน โดยคุณครูนัทยา <laughs> ชื่ออะไรนะ อนงนัทพัฒนแสงนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับปีนี้เราคงจะได้แชมป์กดดันด้วย สอนตัวต่อตัวน้องน้ำฝนมันแบ่งงานกันทำนะครับ ตรงนี้เด็กๆ พวกนี้ทำอะไรกันเอ่ยอ้าวระบายสีตามชอบใจเชอริน เชอริน เชอรินอ้าวเชอรินผู้น่ารักคนนี้คือใครเอ่ยน้ำเพชรน้ำเพชรกำลังทำอะไรโชว์ฟันดูโชว์อ้าวกำลังเขียนกำลังคัดลายมือนะครับ คือพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับก็ให้มีพัฒนาการตามวัยอ้าวทำหน้าลิงดูสิแหลมนี่คือเชอรินอ้าวนี่คือออโต้